นอกจากรับหน้าที่เป็นฮีโร่นักกู้ภัยสี่ขา ร่วมค้นหาผู้สูญหายที่ยังคงติดอยู่ในซากตึกถล่มแล้ว รู้ไหมว่าเหล่าน้องหมา K9 ยังมีอีกหนึ่งภารกิจสำคัญ นั่นก็คือการช่วยฮีลใจญาติๆของผู้สูญหาย ที่ยังคงรอคอยด้วยความหวังอยู่ในศูนย์พักพิง บริเวณไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมาก อย่างที่ทางแฟนเพจ K9 USAR Thailand เล่าเอาไว้ว่าน้องๆ K9 จะเดินเข้าไปหาญาติๆของผู้ประสบภัยอย่างเงียบๆแต่กลับเป็นการส่งพลังใจได้ดังที่สุด โดยการยกเท้าเกี่ยวแขนทักทายทำท่าคลอเคลีย พร้อมส่งสายตาอ้อนไปให้ คล้ายกับจะสื่อสารว่าอยากช่วยเติมพลังใจให้พวกเขาไม่ล้าเกินไป แถมบางตัวยังยอมให้กอดแน่นๆอีกต่างหาก เหมือนเป็นภาษากายแทนคำปลอบใจ เพราะน้องๆเข้าใจว่าญาติๆของผู้สูญหายน่าจะอยู่ในภาวะเครียดสะสมตลอดหลายวันที่ผ่านมา แต่พอได้เจอเจ้าสี่ขามาทำตัวน่ารักใส่แบบนี้ร้อยทั้งร้อย หัวใจที่ขาดน้ำน่าจะชุ่มฉ่ำขึ้นมาได้บ้าง มากไปกว่านั้น บางรายถึงกับเผลอยิ้มออกมาแบบไม่รู้ตัว บอกเลยว่าถึงจะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ ที่ทั้งสองฝ่ายได้แลกเปลี่ยนพลังบวกจากการใกล้ชิดกัน แต่กลับช่วยเยียวยาเสริมแรงใจ และเพิ่มพลังชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และภาพน่าประทับใจนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงที่น้องหมาฮีโร่พักเหนื่อยจากภารกิจค้นหา แล้วเจ้าหน้าที่พาออกมาเดินเล่นผ่อนคลาย ก่อนเตรียมจัดเต็มในหน้าที่กันอีกรอบหลังจากนี้ ไม่ได้พูดเกินจริงที่บอกว่าน้องหมาช่วยฮีลใจญาติผู้ประสบภัยได้ เพราะมีผลการวิจัยทั้งทางการแพทย์ และฝั่งจิตวิทยายืนยันไว้เลยว่า น้องหมาคือสัตว์เลี้ยงที่แค่มนุษย์ได้อยู่ใกล้ๆ ก็สามารถลดความกังวล ความตึงเครียดได้ ยิ่งถ้าได้สัมผัสกับขนนุ่มๆของน้อง ยิ่งส่งผลดีต่อการเยียวยาอาการซึมเศร้าได้เป็นอย่างดี แล้วถามว่าตัวน้องๆ K9 เอง ที่ช่วยรองรับความเครียดความเศร้าของคนเราเอาไว้แบบนี้ พวกเขาจะสั่งสมภาวะเครียดบ้างไหม ก็ต้องบอกว่าเหล่าฮีโร่สี่ขาพวกนี้เป็นมากกว่าสัตว์เลี้ยงทั่วไป คือกว่าจะมาเป็นK9ได้ ต้องผ่านการฝึกมาอย่างหนักมาประมาณ 6 เดือนจนถึง 1 ปี โดยเฉพาะเรื่องความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และต้องปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดีภายใต้สถานการณ์ตึงเครียดกดดัน ส่วนขั้นตอนการฝึกให้เป็นนักกู้ภัยสี่ขามืออาชีพได้นั้น พวกเขาก็จะต้องถูกฝึกตั้งแต่อายุน้อยๆ คือ 3 เดือนขึ้นไป เพื่อปลูกฝังให้มีคุณสมบัติกระตือรือร้น อยากรู้อยากเห็น และเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้ไว ที่สำคัญต้องไม่กลัวเสียงดัง ไม่กลัวผู้คน มีสัญชาตญาณการล่าและติดตามที่ดี แต่ก็ต้องไม่ก้าวร้าว รู้จักอดทน และเชื่อฟังคำสั่งของคู่ของตัวเอง นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องเป็นบัดดี้ทำงานคู่กัน รวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานด้านความปลอดภัยทั่วโลกที่ต้องโขงงานกันด้วย ส่วนขั้นตอนการฝึกจะเริ่มตั้งแต่คำสั่งเบื้องต้น อย่างนั่งหมอบคอยฝึกแบบนั้นจนชินนาน 3 เดือน แล้วค่อย up level ฝึกขั้นสูงเพิ่มอีก 3 เดือน จากนั้นถึงจะถูกส่งตัวไปเริ่มทดลองปฏิบัติหน้าที่จริงเป็นเวลา 6 เดือน แน่นอนว่ารวมถึงภารกิจหนักๆ อย่างค้นหาวัตถุระเบิด ค้นหายาเสพติด ติดตามหรือสะกดรอย อารักขาหรือจู่โจม หรือแม้แต่ช่วยแยกพิสูจน์กลิ่นของของกลางสำหรับพันธุ์ที่นิยมนำมาปั้นเหล่าฮีโร่K9ก็คือพันธุ์เยอรมันเชฟเพิร์ดพันธุ์เบลเยียมมาลินอย พันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ และพันธุ์ดัชชุน เพราะเป็นพันธุ์ที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่า มีทั้งมันสมองที่ชาญฉลาดและความแข็งแกร่งของร่างกาย พอได้ประจำการเป็นฮีโร่K9แล้ว พวกเขาจะมีอายุงานประมาณ 8-10 ปี จากนั้นถึงจะเกษียณ ถึงเวลานั้นพวกเขาจะถูกส่งไปบ้านหลังใหม่ คือมีเจ้าหน้าที่รับไปเลี้ยง ไม่ก็มีครอบครัวที่ผ่านมาตรฐานการคัดเลือกรับไปดูแล เพื่อให้น้องๆเหล่าฮีโร่ได้พักผ่อนในที่ที่สะดวกสบาย ให้คู่ควรกับความทุ่มเทที่มอบให้เพื่อนมนุษย์ตลอดวัยทำงานที่ผ่านมา